อื้อหือ งาม โอ้ ดอกนี้ โอ้ งามมาก นี่ครับผม ดอกตูม นี่ ดอกตูม ดอกนี้ครับ โอ้ หมานๆ ครับผม พุ้นน่ะ มีแต่ตาใหญ่ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คน พาเข้าป่าลึกอีกแล้วครับผม มื้อนี้ มื้อวานนี่หมานเติบเนาะครับเนาะ มาลองซ้ำหมายเก่านะครับผม บ่รู้ว่ามื้อนี้สิหมานบ่ จั่งใดก็ติดตามลุ้นนำกันครับ มากับน้องแพงย่างนำหลังมาครับผม สามคน เอา ลองเลาะเบิ่งครับผม เห็ดนาแลนะครับ ดอกนึง นี่ ใหม่ๆ นูนๆ นี่แม่นบ่นี่ โอ้ แม่นนะครับผม ดอกตูม กำลังงามเลยครับ เห็ดเผิ้งทหารครับผม สองดอก ขายาว เห็ดผึ้งทหารครับผม อู้ นี่ดอกงามๆ เลย นั่งโดนบ่ได้เด้อครับ ป่านี่ มีทาก เป็นทากที่เกาะ อู้ ดอกใหญ่ อีกดอกครับผม ขาผุ เห็ดนาแลครับผม อู้ ดอกใหญ่เลย มีหมู่บ่ เกิดดอกเดียว เห็ดนาแลครับผม ใต้ขอนไม้นี่ครับ โอ้ ดอกใหญ่เลย พูดอะ โอ้ บานเบิด เห็ดละโงกแดง หลายดอกอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บไปแกงครับผม ดอกน้อยๆ ครับผม ดอกบ่ใหญ่ สองดอก เห็ดผึ้ง นี่ สองสามดอกครับผม เห็ดผึ้งขมนะครับนี่ ช่วงนี้เป็นเห็ดผึ้งขมเกิดหลาย สามดอก ขมน้อยเดียวครับผม นี่ครับ ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกบาน โอ้ มีจูมอยู่จูมหนึ่งครับผม สามสี่ดอกครับ พูนดอกหนึ่ง แถวนี้เห็ดละโงกขายาวครับผม เนาะ ปอปันเสาโทรเลข นี่ครับผม ดอกตูม กำลังเห็นครับผม ย่างมาตั้งไกล บานนะครับ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนอก นี่ ดอกตูม ดอกหนึ่งครับ ดอกบานนะครับผม อันนี้แม่นปะ โอ้ แมงกิน นี่ห้าดอกครับผม อีกดอกหนึ่งนะครับเนี่ย ดอกน้อยๆ ครับนี่ โอเค อีกดอกหนึ่ง เปื่อยแล้วครับผม ป๊าด เพีย บานเพอเวอร์ ดอกบางใหญ่ครับผม อื้อหือ เสียดายเนาะครับเนาะ มาพ้อแต่ตอนบาน บานเบิด เอา แกงแซ่บคือกันนะครับ อู้ ดอกบางใหญ่รถ โอ้โห เบิ่งขามัน ดอกครับ ดอกนี้ก็บานครับผม ดอกบานก็แซ่บครับผม บานเบิด นี่ก็บานนะครับ ได้บ่ดอกนี้ ได้อยู่ครับ โงก เนี่ย บานคือกัน ดอกหนึ่ง บานเบิด อ๋อ ฮอยเพิ่นเด็ดทิ้งไว้ครับผม เพิ่นน่าจะบ่เอาดอกบาน เพิ่นน่าจะเก็บดอกตูมไปเบิดแล้วครับผม มาทีหลังเพิ่นนะครับ มื้อนี้มาสวยเติบ เอาเลาะไปเรื่อยๆ คิดว่ามันต้องมีนะครับผม ดอกตูม แต่ว่ายังบ่ทันได้พ้อ เห็ดนมกวางนะครับ เมื่อวานนี่หลายๆ ไปใส่เบิด นี่ ดอกหักซ้ำ เริ่มบานไปแล้วครับผมเห็ด ต่อไปสิเป็นเห็ดหยังก็รอลุ้นนะครับ เห็ดละโงกน่าจะเริ่มวายแล้วครับผม ดอกหนึ่งเห็ดนมกวาง โอ้ย ดอกจังซี่ได้ไหม นี่ นี่ครับ สองดอกครับผม โอ้ งามมาก นี่ ถ้าดอกสมบูรณ์ก็ดอกใหญ่ครับผม ดอกน้อยมัน แกงรสชาติกับกลิ่นนี่คล้ายเห็ดฟางนะครับผม เอาไปหมกก็คล้ายเห็ดฟางนี่ นี่หมู่มันครับผม ดอกนี้เปื่อย นี่ดอกบ่ใหญ่ครับผม ดอกน้อย เก็บเอานะครับ ไปหมก โอ้ นี่ ดอกเปื่อยก็มีครับผม เดี๋ยวเลือกเอา สองดอกนี่เปื่อยแล้ว ดอกตูม เห็ดผึ้งเขาดอกหนึ่งครับผม นี่เห็ดผึ้งเขาดง คือบ่มีหู นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกครับผม ดอกแข็งดีอยู่ เกิดมานี่ครับ อีกสองสามดอก เห็ดผึ้งเขาดงนะครับ อันนี้หวานครับผม แกงแซ่บ อันนี้ดอกน้อยๆ ดอกบ่ใหญ่ นี่อีกนะครับ เกิดเป็นหมู่นะครับอันนี้ นี่ดอกบ่ค่อยใหญ่ ดอกน้อยครับ เอาละ เริ่มมาแล้วครับผม ดอกนี้ขึ้นรานะครับ บ่ได้ เห็ดนมกวางนะครับผม สองดอก ดอกงามอยู่ครับ อีกสอง ครับ อีกจุ่มหนึ่งนะครับผม เพีย โอ้ หม่องนี้หลายดอกอยู่ครับผม นี่ เสียงชะนีฮ้องแล้วครับอันนี้ ดอกรวยๆ ก็บ่เอาครับผม เปื่อย นี่อีก อีกดอก พอได้เก็บอยู่ครับ เมื่อวานนี่หลายอยู่ครับเห็ดอันนี้ มื้อนี้มันเริ่มบานเบิดแล้ว พ้อแต่ดอกบานๆ <laughs> นี่ครับผม บานอีกแล้วครับ บานเบิด ละโงกยักษ์ เห็ดนมกวางครับ ดอกหนึ่ง นี่ดอกงามอยู่ครับ คือบ่มีหมู่ เห็ดผึ้งทหารครับ ดอกหนึ่ง นี่ดอก สองดอก นี่ดอกงามๆ ครับผม อีกนะครับนี่ โอ้ย ขี้กิ้งกือ กินนะครับนี่ เอาไว้ให้มันกิน เอาแต่ดอก พู้นอีกดอกหนึ่งครับผม ผึ้งทหาร ผึ้งทหาร ดอกหนึ่งครับผม อีกดอก โอ้ ดอกนี้เฒ่า กินได้ครับผม แม่นบ่นี่ แม่นครับ เห็ดผึ้ง อันนั้นเห็ดเบื่อครับผม สองดอกนั่น เห็ดนาแลดอกหนึ่งครับผม เดี๋ยว อู้ ดอกงามๆ เลยครับ อู้ เบิ่ง อื้อหือ งามๆ นี่ เอา นี่ครับผม เห็ดเนาะ เห็ดเริ่มบานเบิดแล้วครับผม นี่ แต่ว่าดอกแข็งดีนะครับ ฝนบ่ตก มีอีกบ่ มักเกิดเป็นหมู่นะ เห็ดนาแล เดี๋ยวลองส่องเบิ่งอีก ผึ้งทหารอีกแล้วครับผม อุ้ย สองดอกคุณตัวนี้ นี่ ตอนแรกเห็นดอกเดียว ครับ งามๆ นี่อีกนะครับ ผึ้งทหารอีกแล้ว สามดอกนี่อีกนะ ผึ้งทหารนี่เกิดดีอยู่นะครับนี่ เห็น เอาแล้วครับผม ออกจากป่ามาแล้วครับผม ก่อนกลับบ้านก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนนะครับเนาะ มานำกันห้าคนครับผม มากับแม่ๆ เรานี่แหละ นี่ของแม่เราได้กระต่ายใหญ่กว่าหมู่นะครับ <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ เต็มมาลากฮอดได้ใส่ถุง อันนี้ของน้องแพงกับน้องบ่าวครับผม มีแต่ดอกงามๆ เห็ดนาแหละ
สองถุง
ได้อีกสองถุง
จ้ะ
อันนี้ของบ่าวไทบ้านครับผม ของผมได้ประมาณนี้ครับผม ตาใหญ่มื้อนี้ บ่เต็มดีนะครับ อันนี้ของเอื้อยเพ็ญนะครับ โอ้ มันๆ อยู่ครับผม มันๆ ทุกคน
สวยนะเจ้า เห็ด เห็ดยายเพียน
สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ทุกการติดการตามครับ เอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บใหม่ครับผม พิกัดมื้อนี้ก็อยู่เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับผม ผู้ใดฮู้หม่องฮู้หมายก็มาหาได้นะครับ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกนะครับ แต่ว่าเห็ดระโงกนี่น่าจะวายแล้ว ได้สองสามจูมนะครับมื้อนี้ เอ้า หมานอยู่ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
โอ้ หมานๆ ครับผม พุ้นน่ะ มีแต่ตาใหญ่